だねでも僕は強いよ宇宙の果てเช็คเอาท์ทีมเอส SD อะไรวะพิมพ์ว่าอะไรเมื่อกี้เฮ้ยมาเรามาได้หนึ่งสองสามเลยผู้ชมมือนี้ดีจัดเราไม่อยากเปลี่ยนนะครับเพราะเรามีสโลตอัพเตอร์นะครับ น,นี่เกี่ยวไว้พอเซนัมบลาสได้นะครับนนสแตนดอัพบังกโดสแตนดอัพโดรไลด์สกิลฟัร์สอ้ยหถ้ามีกใบก็ดี スタンドアンドドローライドバンガードにアタックドライブジェケットドロートリガー ダメージチェックスタンドドローライドスキン発動

ใช่มาลองเพลงนัสดาเพระ่าทผู้ชมอีกสักหนึ่งท่านด้วยนะครับมาแล้วจิจังวะูมกวนอวาเมืกีคือนิกะนั่นเองนะ มันไม่คพอตีดหรือไงเออคิดนานคิดนานใส่สลีฟมาด้วยนะครับ ทำไรอ่ะห้าสามได้มาหนึ่งใบคือใบอะไรคุณข้าวเลิฟได้ดูหนังแถวหน้าปะเนี่ยที่จองไปเวลาหมดแล้วครับ

ライド真理の守護者ロックスジェッコールスキン発動 <laughs> スペリオルコール ファーストチェックセカンドチェックうんファードにアタックダメージチェックファーストダメージチェックスタンドアンドゴー何 คีทเฟร์โลนะครับเด็กชาวฟิลิปปินส์หรือ่าหรือสิงคโปร์สิงคโปร์ดิร์เนียยเนีเนม่ยเนี่ยน่ยยนี่นี่ยีเนีเนยนี่นี่เมี่ยนินอนนนนเนี่นเนีน แต่สองใบก็ได้หลายเวฟดีว่าอย่างนี้อันตรายอันตรายโอ้ยโอเคหนูตีอาคกูเ็นลาคกูเบลล้าเพื่อนรอลิมิตเบรคอะไรที่มัน ダメージーチェックスタンドアンドドロー。

เรามีดาเมจแค่หนึ่งนะครับเรงมีดาเมจแค่หนึ่งก็ปิดเกมเราไม่ได้ตีอยู่ครับอุ้ยต่างแน่จิ๊กอันนี้คืออิติกเบลตัวนี้อ่ะไม่ใช่ทำได้ตัว,กตวนกนก้อยนกกา เฮ้ยโมาแล้วคุณผู้ชมเนี่ยใชริอาการ์ดางงานี่นี่มันน้องดูเดือนกาดเหรอครับตีไม่เข้าด้วยนี่ยังไงครับแด่ไงมาว่ะลีมิตเบรกลีมิตเบรกขึ้นมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมมาดิครับมาดิครับแต่เราลิมิตเบรกทำไมอะเราไม่มี เต็การ์ดตรวจในกองอยู b b an ่สองใบดาเมจเช็คกิลฮัทโซอดังถดาเมจเช็คยัทโ่ังโตุิ่งงเาหร่อยตั้งอเจ็่สีได้ดาเมจเช็คยัท์่ตุ 闇を駆け抜け全てを切り裂けライド行け喪失の闘志コールホーラリー。アタック バ<ー>ンガードにアタックリミットブレイク สิบหกสเันั่นได้ทริกเกอร์เอ๊ะของเราหว้าหนลนไเหลือก็ได้เซคันด์ตัวชันองทัก ช้งจะต้องลงสู่สุคตินะครับบังการ์ตนี่อัสกิลฮับสแตนดอันดโดตดอๆไม่มือวันน่าจังวะ มันจะสะแตนทอีกแล้วผู้ชมมันมาอีกแล้วครับดิอากโตนิอาตักบังกตักทำไมต้องจงใจตีให้แ,แปลกวะบังกถูกดววีมิทเบดีเช้าสแตนให้มันบวกพลักนะบวกเหรอเอ๊สะสแตสตนทูสทัตตวะ ไม่ใช่งงั่นน่ะคามวยงงกันนะมันกรฉันสามารถสแตนได้ับโอ้มายจับสกิปไรหนอจบแค่นี้ก็คือจบชีวิตของเจโค้ リアガードにアタックリアガーもにアタックバンガもドにもタックリミットブレイクファーストチェックセカンドチェックうもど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 うう 僕の敵じゃなかったね。